ทั้งสองคนค่ะขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสรวงศ์
ครั้งแรกในประเทศไทยจัดพร้อมกัน 4 จังหวัดทั่วประเทศกรุงเทพมหานครภูเก็ตเชียงใหม่และนครราชสีมา
การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนคนไทยได้มีส่วนร่วม และร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับนักกีฬาจากทั่วโลกครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับคุณกฤษดา
ภาพจัดการแข่งขันระดับนานาชาติมาโดยตลอดหลายรายการอยู่แล้ว โอกาสนี้ทางสมาคมโดยเฉพาะพี่น้องครอบครัววอลเลย์บอลก็ขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณท่านไว้ด้วยนะครับ ไม่แพ้ครั้งที่ผ่านๆมา เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดดีกว่าครั้งที่ผ่านๆมาครับ ใน ที่จำหน่ายบัตรก็คือทางติดต่อไปทางไทยทิคเก็ตนะครับ บัตรทั้งสองคู่เลยนะครับ ราคาก็มี 300 600 และก็ 900 บาท นะครับ รอบ 16 ทีมเราจะจำหน่ายเป็นแมตช์นะครับ ก็คือจำหน่ายเป็นคู่นะครับ รอบรองชนะเลิศ และรวมทั้งรอบชิงชนะเลิศนะครับ 800 แล้วก็ เราจำหน่ายก็เป็นแมตช์เหมือนกันเป็นคู่นะครับ บอกว่าต้องมีเราต้องมีเพลงของเรานะครับ เพื่อให้เป็นที่จดจำแล้วก็เป็นเพลงที่เราจะ
ทุกท่านนะครับที่อยู่ในการแถลงข่าวในครั้งนี้ สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการโบกไม้โบกมือและ
เพราะแล้วในทุกสิ่งมาเชียร์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้คือทีมใหญ่ยกทัพเชียร์สุดเสียงเพื่อทีมที่เรารัก จะเก็บ To be the champion Welcome to Thailand ให้สถานเพื่อทะยานไปสู่จุดหมายแชมป์
บาท 1,500 บาท 2,000 บาท 2,800 บาท 2,000 บาท 2,800 บาท และ 4,000
PPTV มั่นใจว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการนำพา การกีฬาระดับโลกนี้สู่ สายตาผู้ชมทั้งประเทศนะครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่ารายการชิงแชมป์โลกเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากๆนะคะ และก็ไม่เคยจัดที่ประเทศไทยมาก่อนค่ะ ก็โดยส่วนตัวนะคะก็จะเล่นแล้วก็ทำหน้าที่นักกีฬาให้ดีที่สุดค่ะ และก็จะเล่นให้แฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ สนุกไปกับพวกเราค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ค่ะช่วยส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะคะ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก
ครับขอกล้องลงหน่อยนะครับ
ออกกลางกดไลค์ให้หน่อยหรือจับมือก็ได้ครับจับมือร่วมกันนะครับเป็น partner ร่วมมือกันทางภาครัฐ
เรียกว่าเป็นตัวแทนจากนักกีฬานะคะที่มอบช่อดอกไม้นะคะให้กับผู้แข่งขันของเราในวันนี้นั่นเองที่ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะทำให้ร่วมสนับสนุนนะคะแล้วก็ทำให้การแข่งขันดีๆแบบนี้
ความพร้อมนะครับทั้งในส่วนของ ภาครัฐนะครับก็คือทาง กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในส่วนของการกีฬาแห่งประเทศไทยในส่วนของกองทุนนะครับแล้วก็ในส่วนของ ภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคเอกชนที่ได้เข้ามาช่วย สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็น S หรือว่าในส่วนของยูโรในส่วนของ ทาง ผู้ที่มาช่วยสนับสนุนอย่างอื่นอีกนะครับมีทั้งทางแอร์เอเชียนะครับในส่วนของทางปิยเวชนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ได้ ยืนยันถึงความพร้อมในการประสานงานกับทาง สหพันธ์วอลเลย์บอลโลกและก็ทางวอลเลย์บอลเวิลด์นะครับในการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปตรวจสนามเรื่องการเตรียมพร้อมในเรื่องของการจัดการต่างๆรวมทั้งการดำเนินการตามมาตรฐานนะครับมาตรฐานระดับนานาชาตินะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดในเรื่องนี้เพราะว่าเขาอยากจะให้ภาพที่มันออกไปตามสื่อต่างๆเนี่ยมันเป็นภาพที่มีความสมบูรณ์ครบถ้วนแล้วก็เป็นภาพ ที่ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของทุกส่วนทุกเรื่องนะครับเขาจะค่อนข้างจะลงรายละเอียดมากนะครับซึ่งเราก็ตามและก็ยืนยันว่าเราสามารถที่จะทำตามที่เขาต้องการได้นะครับเพราะเราก็ผ่านการแข่งขันเป็นเจ้าภาพVNL ระดับ ชิงชนะเลิศมาแล้วนะครับซึ่งก็มาตรฐานก็อาจจะสูงกว่านั้นหน่อยนะครับหรือดีกว่านั้นบ้างนะครับซึ่งแต่ว่าก็โดยส่วนใหญ่ก็ใกล้เคียงกันเพราะนั้นเราก็สามารถที่อยู่ในวิสัยที่เราจะทำได้นะครับเราก็ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมต่างๆแล้วเราก็มีการหารือกับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกวอลเลย์บอลเวิลด์อยู่ทุกสัปดาห์นะครับก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับที่จะให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยความเรียบร้อยก็ในส่วนของการถ่ายทอดสดก็ชัดเจนแล้วนะครับ PPTV ก็จะมาถ่ายทอดสดให้ชมกันนะครับวันละ2คู่นะครับ28แมตช์นะครับแต่ว่าในส่วนคู่ที่ไม่ได้ถ่ายทอดก็จะไป เป็นเทปไปออกทีหลังนะครับนอกจากนั้นทางในส่วนของ AIS ก็จะรับผิดชอบในเรื่องของออนไลน์นะครับก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ สมาคมต้องเร่งดำเนินการก็คือเร่งขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนภาครัฐภาคเอกชน หรือว่าในส่วนของผู้ที่มีความประสงค์จะมาช่วยในการที่จะหางบประมาณมาเพิ่มเติมตามสมทบกับภาครัฐที่ให้สนับสนุนไว้แล้วเนี่ยนะครับก็เป็นหน้าที่ของสมาคมที่จะต้องดำเนินการต่อ ซึ่งเราก็เชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดี และด้วยแรง พลัง ในการที่ของคนไทยทุกคนที่จะร่วมกันเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ก็คงจะทำให้การจัดการต่างๆเนี่ยมันก็คงดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านด้วย ที่ได้ให้ความร่วมมือในการเสนอข่าวในการติดตามข่าวเรื่องนี้ เราก็คงมีช่วงเวลาอีกประมาณ 3 เดือนเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาที่เข้มงวดนะครับงวดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์กันให้ทราบโดยตลอด วันนี้เรื่องของการขายบัตรก็ชัดเจนแล้วว่าเราจะเริ่มขายบัตรกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเราก็จะมีแบ่งเป็นช่วงนะครับ ช่วงรอบแรกก็จะราคาอีกราคาหนึ่ง แล้วก็รอบต่อไปก็จะสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าในรอบลึกๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงของการแข่งขันที่ช่วงการจะเข้มงวดเป็นทีมที่ระดับที่เป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับ เราก็ขออนุญาตว่า เราก็ขอเพิ่มค่าบัตรขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาบัตรส่วนนี้ก็สมาคมก็ไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวอะไรนะครับ สมาคมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของรายได้ ที่เราจะไปเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการแข่งขันครั้งนี้สมทบกับเงินของรัฐบาลที่ให้มาแล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็คง จะขอทำความเข้าใจกัน อีกส่วนหนึ่งนะครับ สมาคมก็ทำของที่ระลึกหลายส่วนด้วยกันนะครับ หลายประเภทด้วยกันมาจำหน่าย เพราะว่ากำไรส่วนนี้เราก็จะใช้สำหรับการเป็นค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็ถ้ามีเงินเหลือ เราก็จะกลับเก็บไว้เป็นสวัสดิการของนักกีฬา หรือว่าในส่วนหนึ่งเราก็อาจจะแบ่งไปให้เป็นรางวัลของนักกีฬาตามผลงานที่นักกีฬาทำได้นะครับ อันนี้ก็จะมีหลาย ๆ ส่วนด้วยกันที่เราก็จะแบ่งเงินกันไว้ถ้ากรณีที่มันเหลือจากการใช้จ่ายแล้วนะครับ อันนี้แต่กรณีที่ไม่เหลือเราก็จะใช้เพื่อการแข่งขันทั้งหมดก่อนนะครับ
ในปีนี้นะคะเรามีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันชิงแชมป์โลกค่ะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยค่ะที่เราได้เป็นเจ้าภาพในรายการนี้เพราะว่าเป็นรายการที่ใหญ่มากๆซึ่งประเทศไทยไม่เคยได้จัดรายการใหญ่ๆแบบนี้มาก่อนค่ะก็ถือว่าส่งผลดีให้กับเราทั้งนักกีฬาแล้วก็คนดูคนไทยทุกคนค่ะที่เขาเป็นแฟนคลับของ การดูวอลเลย์บอลอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้ดูทุกภาคเลยนะคะทั้งภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ก็ถือว่าเป็นยังไงนิมิตใหม่เนาะที่ดีเลยเพราะว่าปกติก็จะมีแข่งที่กรุงเทพก็ส่วนมากทุกคนก็จะบินมาเชียร์ที่นี่ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราได้ไปแข่งทั้ง
ภาคใต้ ที่ดี
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
ครบภาคครบ
ครบสี่
ใช่
ทุกภาคเลยค่ะ
ภาค
ก็ ขอบคุณเนาะขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่ช่วยจัดให้ได้มีรายการยิ่งใหญ่อย่างนี้เนาะก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ แบบ เป้าหมายแรกนะคะ เราก็อยากจะเข้ารอบต่อไปให้ได้ค่ะ เราอยาก จะชนะให้ได้ทุกทีมเลยค่ะ เพราะถ้าเกิดเราชนะทุกทีมเราไปเป็นที่หนึ่งของสายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอรอบต่อไปที่เราเจอมันก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะเข้าไปรอบต่อไปมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คือต้องเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีค่ะ เพราะว่าปีนี้ถือเป็นโอกาสดีมากๆค่ะ ที่รุ่นน้องเขาเริ่มผลักดันตัวเองขึ้นมาสู่ ทีมกับพวกพี่ชุดใหญ่ค่ะ แล้วก็น้องๆมีเป็นคนที่มี passion มากๆ มีความกระหาย มีความอยากที่จะเล่น แล้วเขาไม่กลัวที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ
ส่วนตัวเพียวมองว่ามีแววเด่นแล้วแต่ละคน
หลายคนหลายคนเลย
ใช่หนูรู้สึกว่าหลายๆคนเลยค่ะ ที่เขารู้สึกว่าเขามีความอยากจริงๆอ่ะ แล้วเขาพยายามอ่ะ เขาไม่ได้กลัวที่จะพยายามเข้าหารุ่นพี่ หรือไม่ได้กลัวที่จะเสียอย่างเงี้ยค่ะ คือมีเด็กหลายๆคนที่เขาพร้อมที่จะขึ้นมา support พวกเราค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนๆพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ก็ ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ22 สิงหาถึง 7 กันยายนนี้นะคะ ก็เป็น หนูว่าเป็นความโชคดีของเมืองไทยของเราเลยแหละเนาะที่จะมีรายการใหญ่ๆมาจากที่นี่ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนให้มาชมและเชียร์ทั้งมีทุกภาคเลยทั้ง4ภาคนะคะ ส่วนใครที่มาไม่ได้หรือว่าบัตรเต็มก็ดูผ่าน
ถ่ายทอดสด PPTV ได้
ทางถ่ายทอดสดใช่ PPTV ได้นะคะ
หรือไม่ก็ AIS Play ได
ใช่ ส่งกำลังใจพวกเรากันเยอะๆ
้ ค่ะ ก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ อยากให้มาเชียร์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ แล้วก็นักวอลเลย์บอลหญิงทีมอื่นๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น่ารัก แล้วก็ทุกภาคนะคะ มาร่วม ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้พวกเขานักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย <laughs> แล้วก็นักกีฬาทุกๆประเทศเลยนะคะกับกำลังใจของพี่น้องทุกคนสำคัญกับพวกเขาหลายหลายค่ะ พวกเขาก็สิทำหน้าที่ของพวกเขาให้เต็มที่แล้วก็สู้ทุกๆเกมการแข่งขันค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ
ะ